เอาเลยครับผมสวัสดีนะครับผมชาวเกม Minecraft ที่น่ารักกันด้วยเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับผม TAO-STARK GAMER นะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้เลยนะครับผมก็จะมารีวิว add-on Minecraft กันอีกแล้วนะผมก็สำหรับวันนี้เลยนะครับผมก็จะมารีวิว add-on ทหารของเล่นนั่นเองนะครับผมซึ่ง add-on นี้นะครับโอ้โหจัดว่าเด็ดเลยนะผมสำหรับ add-on ทหารของเล่นนะผมก็จะมีสองทีมด้วยกันนะผมทีมสีเขียวกับสีแดงนั่นเองนะครับผมสีเขียวก็จะเป็นวัวสีแดงก็จะเป็นหมูนั่นเองนะครับผมนะฮะ add-on นี้นี่บอกเลยนะครับอ่าท้าเพื่อนเล่นได้เลยนะครับผมก็สามารถจัดทีมได้โดยการอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมนะฮะคุณจะวางแผนกันยังไงก็ได้ครับผมคือหนึ่งตัวอัปเกรดได้หนึ่งอย่างครับผมของที่ใช้อัปเกรดนะผมก็จะเป็นน้ำตาลกับธนูนั่นเองนะครับผมน้ำตาลก็จะให้ความเร็วในการโจมตีนะครับผมและธนูนะครับผมก็จะให้ลูกศรโจมตีนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่าฝั่งไหนจะชนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเสกมาอย่างละสิบตัวนะครับผมทีมละสิบตัวนะครับผมอันนี้นะครับผมนะฮะเป็นสนามนะครับผมที่ได้ทำการสร้างมาเองครับผม <laughs> อันนี้ผมสร้างเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเสกสีแดงมาสิบตัวนะครับผมนะนับไปเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมนะฮะสีเขียวสิบตัวนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวนะครับผมนี่เลยนะครับอ่าก็คุณจะอัปเกรดอย่างไรก็ได้ เพื่อให้ทีมคุณชนะนะครับก็มีสองอย่างนะครับผมที่ผมได้บอกไปนะครับน้ำตาลก็จะให้ความเร็วนะครับหนึ่งตัวอัปเกรดได้หนึ่งอ่าหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับผมดูดิผมจะอัปเกรดลูกศรไม่ได้แล้วเห็นไหมโคตรเจ๋งนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่ายังไงดีเอาสักเอ่อธนูห้าตัวแล้วกันนะผมอ่ะนับแล้วหนึ่งนะครับผมสอง สาม สี่ ห้าโอเคน้ำตาลนะผมห้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคครับผมก็ครบแล้วนะผมนะฮะทำไมผมนับได้แค่สี่เพราะว่าผมให้ไปแล้วหนึ่งตัวนะผมก็คือตัวแรกนะครับผมที่ไม่ได้นับโอเคนะครับอ่าสีเขียวนะผมอย่างละห้าตัวนะครับผมนะ ให้น้ำตาลเลยครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ธนูนะครับผมห้าตัวหนึ่ง สอง และก็ สาม และก็สี่ ตัวที่ห้าครับผมห้าโอเคครบแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้แล้วนะครับผมนะฮะอย่างละห้าตัวนะครับผมก็น้ำตาลห้าแล้วก็ธนูห้านะครับผม <laughs> โอเคทีมเท่ากันนะผมอย่างละสิบตัวนะครับผมแล้วก็อัปเกรดเหมือนกันนะครับผมอย่างละห้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะนะครับผมก็คือวัดดวงเลยเรานะครับผมเชียร์สีอะไรดีวะสีสีอ่าเอาสีแดงแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคกดเลยชืบนะครับโอ้โห <laughs> เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะไอ้นี่ยืนอื่นว่ะ ยืนอื่นว่ะอ๋อมันยิงธนูอ๋อ อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับไอตัวไอตัวที่กินน้ำตาลมันก็จะไล่ไปครับผมแล้วก็ไอธนูนี่ก็จะแบบว่าหนุนหลังไงเออตัวสนับสนุนนะครับผม โอ้โหรู้สึกว่า สีแดงครับผม ยังไงครับ ยังไงครับผม ผมว่าสีแดงชนะนะ ไม่รู้ละไม่รู้ละเอาสิเอาสิ โอ้โหสรุปแล้วสีแดงครับผมโอ้โห คือมันมากครับผมคุณนี่เอาไปเล่นกับเพื่อนนี่แบบว่าสุดยอดเลยอ่ะสามารถทำการวางแผนได้คุณจะเอาน้ำตาลกี่ตัวก็ได้ธนูกี่ตัวก็ได้นะผมแล้วแต่คุณวางแผนเลยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าเจ๋งมากครับผมอันนี้คือวัดดวงนะผม <laughs> โอเคนะครับก็โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียว สีเขียวสามตัวเอาตีเอาตีสู้มันสู้มัน ยังไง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  <laughs> โอเคบ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้าวู้ฮู้
Bring back the summer.